ปิ้งปลา ตำแจ่ว ตำแตงพี่น้องเอ้ย แซ่บคือกัน นะครับพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ กราบสวัสดี FC ฝั่งไทยและทางลาว ทางต่างประเทศนะพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บครับ มีปิ้งปลา ตำแตงครับ แจ่วครับ ผักละผักพี่น้อง ผักกะบ่ทันได้กล้าเด็ด ปลูกเพิ่นกำลังเป็นมะยอมมะแยมอยู่พี่น้อง อันนี้คือลายผักกาดเลย กินของตลาดบ่ได้ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งตำแตงมันแบบธรรมชาติบ่พี่น้อง แจ่วโคโลโคโลเลยพี่น้อง คนเป็นโรคมะเร็งต้องกินง่ายๆ ง่ายๆ พี่น้อง เราต้องกินแบบของตลาดมันก็บ่ปลอดภัยต่อร่างกายเฮาอีก ปิ้งปลา ตำแจ่วสุดยอดเลยพี่น้อง มาพี่น้องมาครับ ข้าวเช้ากับข้าวสวยพี่น้องเอ้ย แดดออกนี่พี่น้อง แดดออกว่าจะไปหาถ่ายคลิปข้างนอกจักคราวเบิ่งพี่น้อง รถสิยันติดบ่ บ่ได้ยันเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง คาแต่ไข้ คาแต่บ่สำบาย ว่าจะเอานกเขาไปต่อลองเบิ่งพี่น้อง ใส่นกเขาจักคราวเนาะ เขาไปเอาพี่น้อง ครับพี่น้องเขา จับๆงั้นพี่น้องจับๆเหมือนกันพี่น้อง ตำแตง ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลา มากินหัวปลาพี่น้องกรอบดี หมด หน่อยไร กินปลาแห้งมากหมดเลย เพิ่มเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินยามใดก็อยู่แต่บ้านพี่น้อง นี่แหละคนขี้โรคพี่น้องเอ้ย ฝาก FC เป็นกำลังแรงใจนี่เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เลยก็คอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจนะพี่น้อง มียาดีๆแนะนำบอกกันมาเด้อพี่น้องเอ้ยยาแก้มะเร็งเม็ดเลือดขาวพี่น้อง บ่ได้สั่งไปเพื่อได้กินหรอกพี่น้องสั่งแม่กับผมเนี่ยแหละกินครับ ยาเลย 2-3 มื้อมันปวดบั้นนี่พี่น้องปวดแห้งครับ ไปถ่ายคลิปตั้งแต่ก็ไม่ได้ไป นั่งเห็นเขาก็ลำบากพี่น้องเก็บ เก็บสันหลัง ปวดแห้งพี่น้องเออ ปิ้งปลา แซ่บ ปิ้งปลาขาวบ้านเฮาก็แซ่บกันเด้อพี่น้อง ฟันข้างนี่บ่ดีพี่น้องเป็นแขวโกน ยำเลยเป็นยำยากพี่น้อง หมดหน่อย หมดขึ้นพี่น้อง หมดหน่อยหลาย หมดขั้นหลายนี่ใหญ่ๆไม่ฉีด สอบกับไม่อยู่ กัดคนเงือ เกี้ยนกับอยากหก เนี่ยมึงไงพี่น้องเลย เกี้ยนพอลูกอ่อนเลี้ยงเดียวนี่แหละ มันอยากมาจ่อหัวหานนกเขาพี่น้องใส่หัวหานนกเขามาเคลียร์ลงพื้นข้างล่างเต็ม ปัดแล้วก็คือก็ กินแล้วก็เคลียร์กัน ลงตะลุงตะลัง ขายทั้งหมด ตั้งอย่างเดียวโทษขออภัยพี่น้อง ปลาขาวนี่กลางอยากไร กินยากแน่เลยพี่น้องเลย ขาวขี้กลางขึ้นเป็นวาย แต่ว่าปิ้งไปตากแห้งๆทอดกับตำบักหุ่งแซ่บ แดง พานกไปเลี้ยงปลาข้าวว่าพี่น้อง บ่ได้ไปโดนพี่น้องเอ้ย อ้ายบ่สำบายเลย สิไปนั่งอยู่จั่งใดน่ะคือพ่อ ปวดนี่แหมพี่น้องนั่ง เป็นคือ ยังอุลูอุลูอยู่ข้างแอวนะพี่น้อง จะเป็นโรคอิหยัง บ่ทันได้ไปตรวจอยู่พี่น้อง ไปก็บ่มีเงิน เติมน้ำมัน ไปนั้นมานี่ก็โอ้ยรายได้ก็สร้างบ่เล่นได้พี่น้องเอ้ยก็หมดเงินหลายแล้วเติมเน็ตก็ได้ พี่น้องติดตามให้เบิ่ง FC ฝาก FC นี่เด้อครับเข้ามาติดตามมาคอมเมนต์ให้หลายๆคนนะ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับ สร้างรายได้บ่ได้ทันได้นำหมู่พี่น้องบ่ทันได้ผ่านกฎอยู่ เพราะว่าคนติดตามน้อยพี่น้อง จังสิไปไทยเด้เนาะพี่น้องคนยังสิติดตามหลาย พาพี่น้องไปเรียกจังมือบ่วะ หมดกัดคันนี่ดี หมดหน่อย เต็มพื้น ลูกสาวมันกินแตงโมเลยเฮ็ดน้ำมันเหี่ยปลาตอดกระโดด ครับถึกกินปลานี่เร็วครับหมด ปวดหลังกันนั่งแง นอนเลย เป็นเนื้อไข่ อย่างสักอย่างหนึ่งพี่น้องโอ้โหโอ้โหเลย นัดหลานชายไปตอนนกเขาใช้ไปเฮ็ดงานคือไปดำนาบุพี่น้อง หมอนี่มาตัวสองมื้อแล้ว ไปขึ้นมา แต่นั่งแต่นอนอะไรก็เบื่อพี่น้อง อยู่บ้านก็ดี อยากไปได้อยู่เด้พี่น้อง ยังเป็นปวดข้างปวดหลังแฮงพี่น้อง ปวดวิน ลุกขึ้นเนี่ยวิน ไปสำบายพี่น้อง อาการเก่ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โรคภัยไข้เจ็บนี่ก็เลย ครับ ไปกินมาก็อิ่มเป็นพี่น้อง เขาก็เด้อ ไปกิน ไปกินมาอิ่มแล้ว ถ้าพี่น้องเอานกไปฟิงแดดอยู่พี่น้องข้าว นกไปจดคู่พี่น้องเบิ่ง ข้าวมันหนัง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนกจดคู่อีกเทื่อนึง กินข้าวอิ่มก็เสร็จไปเรียบร้อยพี่น้องครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งนกยังหมดทุกตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเอานกไปจดคู่พี่ให้น้องเบิ่ง <coughs> ว่าสิเล่นบ่พี่น้อง เป็นตาเอาออกป่าบ่ คันเป็นตาเล่นผมมื้อนี้ผมก็สิได้เอาออก ถ่ายคลิปพี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบ คลิปถัดไปอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง EP 2 ต่อจากกินข้าวนะพี่น้อง สิพาพี่น้องเอานกไปจดคู่กัน ลองเบิ่งนก นกน้อยก็ยังคือเก่าครับ นกน้อยยังอยู่สามตัวคือเก่าพี่น้อง แล้วก็นกซุมนกใหญ่ที่เลี้ยงผ่านมาก็ยังครับ แล้วก็มีนกต่อยังอยู่ตัวหนึ่งคือเก่า เจ้านำโชคยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เจ้านำโชค เจ้าหลิ่วตันของผมก็ยังอยู่นำผมคือเก่าอยู่พี่น้อง ไป พาไปเบิ่ง ไปรับชมบ่หลายใหญ่กันฮะ หก เนี่ยก็จะเป็นหกๆ น้อยพี่น้องเนี่ยครับ อันนี้เจ้าหลิ่วตัน เจ้านำโชคครับ เป็นนกต่อของผมนะครับ ตัวโปรดเด้อครับ ตัวนี้ตัวเก่งผม บอกง่ายตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นส่วนนกน้อยครับ เป็นตาบ่เนาะ นี่เป็นโซนนกน้อย เป็นมืดๆ แน่พี่น้อง เฮียนก็สิหกๆ เอาลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นนกน้อยครับ นกลูกป้อนพี่น้อง แต่บ่ค่อยได้เล่น เพิ่นอยากแคะแหน่หน่อยแล้วเนี่ย อยากแคะ อยากเปรียวพี่น้อง บ่ค่อยได้จับ อยากเปรียวแหน่ ยังมาทุกตัวอยู่เด้อครับ นกก็ได้ ไป ซุมหนึ่งอยู่นอกพุ่นพี่น้อง พาไปเบิ่ง สองตัวหนึ่งเอาไปแขวนไว้นอก ครับ สองตัวหนึ่งแขวนไว้นอก ครับ เอามาฟิงแดด เอามาเล่นแดด เดี๋ยวจะพาเอานกมาจดคู่กับนกต่อตัวนั้นพี่น้อง ตัวแขวนนั่น ลองเบิ่งสิคู่บ่ เอานำโชค นำโชคไปจดนกถ้าพอเพิ่นมาฟิงแดด ว่ารอมาติดตามนำกันพี่น้องว่าสิคู่ให้บ่พี่น้อง ไปครับ เอาระยะกันห่าง นำโชค อ้าว จดคู่พี่น้อง พี่น้องดู โอ้ จัด ตั้งกล้องเดี๋ยวบ่ทัน เอาเด้อพี่น้อง โอ้ จัด ตั้งกล้องเดี๋ยวบ่ทัน เอาเด้อพี่น้อง เอาลีลาอยู่หั่น เอาไหม นำโชค เล่นตลอดครับ นำโชค เอาครับ นำโชคนี่คึกจัด เอาคึก FC ได้เบิ่งด้วยนี่ โอ้ คึกครับคึก เดี๋ยวสงสัยจะได้พาออกแท้แล้วครับ มื้อนี้มึงส่งแล้วพี่น้อง คึกจัดครับ เอาดีๆ ลูก ได้พาออกวะนะ อ่าน เอาไว้เว้ย อ่าน อู้จัด จัดจานเหมือนกัน หนึ่งกุก หนึ่งกุกพี่น้อง หนึ่งกุกเจอหลิ่วตัน ตันตอบว่า เอาไหม เร็ว โชค โชคก็ไม่โชค ดีใจพ่อวะเนี่ย เอา ตอนนี้นำโชคมาอยู่กับผมได้ 1 ปีพอดีครับ <coughs> เร็วเร็ว นำโชคมาอยู่ด้วยก็ได้ เพิ่งได้นก 4 แต้มเองครับ 4 ตัว เล่นนกเป็นนกต่อมาได้นกสี่ตัวเอง ยังไม่ได้ทันได้แต้มที่ 5 พี่น้อง ว่าจะไปตามแต้มที่ 5 ให้ในภายของเดือนนี้แหละพี่น้อง ติดตามรับชมเอาครับว่าจะได้แต้มไม่ได้แต้มครับ เจ้านำโชคเนี่ย ลงไม่เล่นแล้วครับ อ๋อ เงียบกันเจี๊ยบเลย ผิงแดดอย่างเดียว ไอ้นั่นก็จะตอดอย่างเดียว เอา ฝากไว้แค่นี้นะครับ FC ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ ใครชอบนกเขาใหญ่เมืองอุดรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย พามาดูนกเขานะครับ ต่อกับกินข้าว แล้วก็มาดูนกเขาใหญ่กัน เมืองอุดร นี่ก็ไม่มีอะไรมากมาย นี่ก็ไปกับเสียงนกเขาเพราะๆ นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีสบายดีครับ ตามในคลิปเลยครับพี่น้อง ตามในคลิปเลยพี่น้องนะครับ นกเขาก็ดี เล่นไปเล่นมา สงสัยสิฮ้อนแดด เซาครับพี่น้อง เอาจดให้เบิ่ง ทดสอบว่าสิคึกบ่พี่น้อง คันคึกก็สิเสียผ้าออกตอนแลงๆ นะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดว่าสิได้โตสิหมานบ่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ดี มากินข้าว พาพี่น้องมาเบิ่งนกเขาเนาะครับ นกเขาก็ยังมาทุกตัวอยู่พี่น้อง แล้วก็เอานำโชคไปจดคู่พี่น้องได้เบิ่งว่าคึกบ่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีหยังหลาย มาลาพี่ลาน้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทั้งไทยและทั้งลาวทั้งต่างประเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อนะครับ บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดี โอ้ จัด